อย่าเราพี่จะเอามาด้วยด้วยนี่ ไม่ดี
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่กับช่องอีซ่า มา
สวยพี่ผม สวยพี่
เดี๋ยวพาไปเฟี้ยวเดี๋ยวพาไปเฟี้ยวตอนนี้
สวยพี่นอนยืนอะไรโอ้โหแตก ต้องเรื่องผมไม่ทันพี่ผมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องชาย พี่โดนใส่หัวทุกเม็ดเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่เอาโล่ไปเยอะนะพอเรายิงมันแตกปุ๊บเราปิดห้องเลย
ไม่ใช่พี่เราพี่เล่นโลกผมชอบเล่นโลกผมอยากโดนเลย
โล่มันในนี้ไงมันกันตายไงเวลาเราจะตายเราก็บักนี้ไง
เอาพี่เราพี่ตีตัวเอ็นไปพี่17ไปดิ
เอ้ยหาคนไปเล่นว่ะสองคนมันไม่ไหวมันเยอะว่ะข้างมันอ่ะเมื่อกี้มัน เดี๋ยวพี่หากระสุนก่อนน้องชายกระสุนมันใส่กระสุนอะไรปะ
พี่
สามสับ เอ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นน้องชาย จุกจุกจุก
แล้วพี่ อย่าพี่จะโดนนะผมรอยาเรือ
ไอ้อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ยังไม่ได้เข้าเลยเนี่ย
นะผมอยู่ใกล้พี่เลย เมื่อกี้โอ้โหพี่ผมขึ้นไปเจอแม่งมีหมื่นแปดเต็มเลยพี่
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึงไป
โอ้โหเยอะเรือ300มาด้วย300แม่งยิงตกหน้า300ก็คมอ่ะคมโคตร300จะเป็นเป้าแล้วเป้าเนี่ยยิงจาก
ไอ้เปลี่ยนเป้าอะไรมันมีเป้าด้วยเหรอ
เป้านะ มันมีเป้าวงกลมเป้าบานเป้าใหญ่นะ
เอาไงอุ้ยมันมี
ดูก่อนรอก่อนรอมันท้ายที่นี่หลุดเอาป่ะพี่เอาป่ะ
ไหนคนไหนคนไหน
ไอ้ที่นี่หลุดแล้วยี่รอยี่นี่หลุดแล้วมั้ย
ไหน
ไอ้เหี้ยไม่หลุดนี่หว่า
ดูมันซัดกันดิโอ้มันเยอะว่ะโหลเราใช้ มันเยอะจัดอะ
เรา ถ้าเรายิงหัวเรื่อยๆเราเราไม่ต้องถอยอ่ะพี่
มาไปห้องเดิมป่ะล่ะไปห้องเดิมป่ะล่ะ
นี่ป่ะ
ไปห้องเดิมป่ะล่ะ
จัดเลย
เอ็งอยู่ไหนอยู่ไหน
ยังไง
โดนมาโดนมา
เฮ้ย
บนมีระวังลงมาลงมา พี่ไม่มีมีดเหรอมีมีดหรือเปล่าวะ
เอาเหี้ยลงไม่พี่ไง
เฮ้ยยิงหลังเองมันโดนเองโดนยิงหลัง
ผมไม่ค่อยเข้าหรอก
พี่เก็บมีดได้พี่เก็บไม่ได้อยู่เมื่อกี้
แล้วพี่ในพี่ตีนี่ไปดิพี่
ตีคนไหน
พี่ก็ที่10 15 15รถเท้าสี่15มันเท้าสี่
15ใช่ปะ
15เท้าสี่
โอเคพี่ตีไปละ
5 AB 5
มันไม่รับว่ะ
ดูว่าโลมีพวกไหม
โอ้โหมือใหม่เยอะเกิน มันใส่เม็ด388ใช่ปะ
ไม่สายแบบ
ไหนอยู่ไหนวะ
ผมอยู่ในทาง
อยู่ด้านหลังเลยเอาเอง
ดูก็ดู ถ้าพี่อยากเห็นผม ถ้าไม่อยากเห็นผมง่ายๆพี่กด F7 อ่ะ
เออพี่กดแล้ว
แล้วพี่จะเห็นชื่อผมง่ายๆ พี่ซื้อน้ำวิ่งด้วย
อะไรนะ
ซื้อน้ำวิ่งด้วย น้ำวิ่ง
ได้น้องชาย
ขึ้นมาแล้วผมขึ้นแล้ว ผมขึ้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น ไหนอยู่ไหน
ผมขึ้นแล้ว
ขึ้นไปบอกพี่เลย โอ้ยขึ้นไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยนี่มันรอยิงพี่อยู่วะ ขึ้นไม่ได้วะโหล
ไอ้เหี้ยเราเหมือนโปรเลยว่ะ
เฮ้ยเอ้ยตี300ไปปะ
เต้มาดิเต้มาดิ มันรับเต้ว่ะ
เฮ้ยคนนี้มานี่ดิ อ๋อมันตีคือเดียวกันกับพวกบนใช่ปะ
มันไล่ผมขึ้นดิ
จะขึ้นไหมล่ะ
ผมว่าไม่ผมว่าเราไม่ไหวพี่ผมว่าไอ้เหี้ย300มาว่ะ
เออ300มันไม่ไหวอะ
ไอ้พวกมันเยอะด้วยแม่งยิงคมๆด้วยพวกมันอ่ะ
ดูมันยิงเราเมื่อกี้ดิมืดเลยเอ็งมืดเปล่า
มืดดิพี่ผมมืดเลยผมเรียก มืดจนตัว
เฮ้ยค้าง
แล้วพี่ไปดูไอ้เหี้ยไปดูตัวยักษ์เนี่ยลงใส่หัวพี่ ตัวยักษ์กลับมาใส่หัวพี่ พอยิงเอาหัวคืน
ไหนตัวยักษ์ไหนวะ
ไอ้ตัวยักษ์ไอ้ตัวใหญ่มันลงใส่หัวพี่
เออ
แล้วพี่เรา ย้ายเซิร์ฟมาละ
จะย้ายไปล่ะ
ย้ายดิ ผมเริ่มเยอะแล้วว่ะ
โอ้ดูมัน300มันอยู่ข้างบนมันไม่ไหว กระโดดไปปุ๊บใส่แม่งเลยป่ะล่ะ
ร้านผมเผลอร้านผมเผลอ
เฮ้ยระวังระวัง ดูมันกลัวเราเหมือนกันนะดูโดดเลยมันดูตลอดเลย
เฮ้ยกลัวเหมือนกันว่าถ้ากระโดดข้ามมันกระโดดลงนะ
เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาปะเอาปะเอาปะ เอาปะ รอใส่แม่งเลยนะรอใส่แม่งเลยนะ อุ้ยมันกระสุนหมดมึงเกือบได้หมื่นใหม่คืนแล้ว ฮัลโหล
มา
เอ็งมาโคมีดด้วยเหรอ
ผมอ่ะ
เออ
ไม่ผมไม่มาโค เราไม่เรามาแค่ดูสูงเฉยๆแค่ดูข้ามโลกเฉยๆดูแค่สูงเฉยๆผมเอาแค่
ระวัง
กระโดดสูงแหละ
มันจะขึ้นหรือเปล่า
มันขึ้นรถเลย
ได้300มาอีกเซตอีกเฟี้ยวเลยนะแล้วชาย
แล้วพี่นี่มาหาเส้นไม่ค่อยออกอ่ะ
ฟ้าฟ้าดิดดิด
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
รอเหรอ
ว่า
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตโทรหาแฟนพี่แป๊บนึงนะ
ครับ
พี่จะโกหกแฟนพี่ว่าพี่ไปเอาทองมาแล้วบอกว่าร้านปิด ฮัลโหล
ฮัลโหลว่า
เขาไปมาแล้วร้านมันปิดอ่ะวันจันทร์อ่ะ
เออปิดถึงวันอังคารไหม
เออแต่ไม่รู้เปิดวันไหน
เออ
แค่นี้แหละ ฮัลโหลน้องชาย
ว่าเนี่ย
<laughs> เอาเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนเอาแบบคนน้อยๆหน่อยน่ะแบบยิงกันมันๆหน่อย
ไอ้ข้างบนไหมล่ะ
40นะ30คนนะ
ไม่ใช่ไอ้ข้างบนสุดไอ้ที่ปากคนอ่ะไอ้เจ้าโซน
ไปดิไปดิ
ถ้าเรามีคนเยอะนะโอ้โหดีเลย
ไอ้ลงมายัง
ลงแล้ว
อยู่ไหนอะ
เนี่ยผมอ่ะ
เอ้าเองชื่อนี่เหรอ
มีสองชื่อ
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยใครใส่พี่วะโอ้ยเฮียไก่ ตกใจหมดเลย ล่อก่อนล่อตีนก่อน <laughs> โหตกใจหมด เฮ้ยหมื่นบนหมื่นบน
อ้าว
มันโดดแล้วมันโดดแล้ว มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะเมื่อกี้ เจอมันป่ะเจอมันป่ะ
โอ้เนี่ยโอ้โหโคตรเยอะเลยเฮีย
กี่ตัวกี่ตัว
สามตัวพี่ถอยก่อนนะพี่เยอะ
แตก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 
โอ้ถอยก่อนเนี่ย
หมื่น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 
พี่ตัวนะเนี่ย
มันลงมันลงมันลง
มันคืออะไรวะโดดไอ้เหี้ยลงโดดได้สูงใช่ไหม มันโดดได้สูงไง แล้วพี่มันโดดได้สูงโคตร โอ้นี่ไง
เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยังไงเหี้ยพี่ลงมาโดดได้สูงโคตร
เออมันทำไงวะ มันวางไอ้ตัวนั้นไอ้ลูกกลมๆอ่ะ
อ๋อ มันโดดเล่นร่อนเลยพี่โดดเล่นร่อนเลย พี่ลองพี่ลอง
รอ
อะไรอยู่เนี่ยนะ
แตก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 แล้วยิงเอาโล่ก่อนเอ้ยยิงเอานี่ก่อน
มันโดดเล่นร่อนเลย นี่ไง
มันอยู่ไหน
โอ้โห นี่อยู่บนโอ้ยถอยตัวแล้วพี่
เฮ้ยแตกแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไอตัวนั้นพี่ไอตัวนั้น เฮ้ยผมก็แค่
ระวังระวังระวัง
ได้พี่
ได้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 น้องชายได้คืนแล้ว เรากู้ศักดิ์ศรีได้คืนแล้ว
พี่พี่แล้วพี่ผมขอแลกปืนสีขาวนะเดี๋ยว
มามาเอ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 าปืนนี่โคตรแรงอ่ะปืนสีขาวโคตรแรงอ่ะบอกแค่นี้แหละ
นี่อยู่หลังพี่ พี่ทิ้งเลยทิ้งเลย
ไม่ทิ้งดีกว่ามันยังไงรู้
เออแม่งแรงปืนนี่ผมชอบ ปืนนี่แม่งแม็กน้อยโคตรแม่งใส่ได้แค่10 นัดช้าด้วย เอาพี่ไอ้ปืนผมมันโลมใช่ไหมอะไรนะ
ปืนเองอะ
อืม
ไอ
มีใช่ไหมอะไร
VSS 20ไง แม่งขึ้นไปดักกูไอ้เหี้ย ใส่กูทุกเม็ด ขึ้นมาออกมาออกมา ระวังระวังระวัง ดักก่อนดักก่อน ลงน้องชาย
ครับ
ปิงขึ้นมาเมื่อกี้ พี่ยิงหัวมัน3-4 นัดเมื่อกี้แตกเลยอะ
ปืนแม่งแรง
ไก่ขึ้นไก่ขึ้นตามไปข้าวมัน เฮ้ยนี่นี่นี่ หลังหลังหลังระวังหลัง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมลงแล้วผมลงแล้วไม่ต้องกลัวผมเป็นไรพี่โอ้พี่โอ้พี่พี่พี่ระวังพี่เรือมาทางอะไรขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ มันยิงพี่มันยิงพี่
พี่มันเรือมา300ไปพี่
พี่มืดพี่มืดพี่มืด มัน300เหมือนกันฮัลโหลมัน300เหมือนกัน
พี่ลงก่อนพี่ลงก่อน300เหมือนกันพี่มันเกือบแตกอีกเยอะผมอีกเยอะแล้วผมเอาตัวอื่นมาไอตัว300ที่อยู่ตัวนู้น
โอ้ไปเอา
พี่เดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึง
เอ้ยเดี๋ยวพี่เอาไอ้กระโดดกระโดดเด้งเด้งดึงดึงก่อน
เออเดี๋ยวพี่รอผมแป๊บนึง ทำไมไอ้ที่ไม่ชอบตัวปีเกี้ย
เฮ้ย มันโกรธเราเมื่อกี้ที่เราเอาไอ้ไปฆ่ามันไง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าเซตก่อนเดี๋ยวผมเข้าเซตผมจะขึ้นบน ทำขึ้นไปผมเอาปืนยิงกับฟาดหัวแตกคือเลย
เฮ้ยดูดิ เฮ้ยมันโดดยังไงได้ปะ
ไม่ใช่แล้วพี่ต้องออกไปนอกเซฟ
มันรอเราอยู่ข้างบนอ่ะโหลมันรอเราอยู่ข้างบนละ
เอาพี่เราพี่ขึ้นเราพี่ขึ้นอะไรเราพี่ลองหัวเด้อ มาซุ่มเราตรงหน้าปากประตูมันยิงผมมาผมหน้ามืดเลย
พี่มืดเมื่อกี้เกือบแตกเหมือนกัน
โอ้ถ้าพี่ใจพี่ชิบหายแล้ว แต่หมดกันแล้วเนี่ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
พี่มาละ
พี่ยิงไก่เอายศก่อนนะ น้องชายพี่ยิงไก่เอายศก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ลงรับตี้เลย
เออ
รับตี้
จะเอาไงจะเอาไงจะออมไปล้างหลังเปล่าไปขึ้นประตูด้านหลังเปล่า
เออเอาหน้าหลังเอาหน้าหลัง
ออมด้านหลังออมด้านหลังออมด้านหลังอย่าขึ้นไปนั้น มันมาแล้วนี่มันนี่ เอาดิเอาดิ หลังหลังหลัง มันลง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 หนึ่ง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันลงสองแล้วมันลงสองแล้วมันลงสองแล้ว มันลงสองแล้วเนี่ย
พี่ยิงมันเกือบแตกแล้วเมื่อกี้แม็กหมดก่อนวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ผม
นี่มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้วโหลมันขึ้นไปแล้ว
ผมนะ โอเคแตก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
โอเคแตกพี่
พี่ตั้งโลบักไปแล้ว
ดีๆนะพี่พี่ช้าง
โอเคโอเคใจเย็นอยู่
งั้นครับ
มันขึ้นมาแล้วเหรอ
ดีๆครับดีๆ
รอดูช่วยกันดูช่วยดูช่วยดูด้วย
พี่ ลอง ล่วงไอ้เหี้ย ล่วงผมล่วงผมล่วง
นี่ร่วงเหรอ
ผมล่วง
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
หาไม่เจอว่ะ นี่มันใส่พี่ไป
มันก็แตกมันก็แตก โอ้ย
มันเกือบแตกโอ้โห
ไอ้ตายเถอะลม รู้สึกยิ่งแบบอ่ะจะ อ๋อพี่เมื่อกี้โหถ้าพี่ยิงโดนแค่เอ็นนัดเดียวตาย
พี่ลงไม่ทันมันเมื่อกี้
โอ้ย โอ้ย ทำไมนะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันลงมันลง
พี่รออยู่นะ เดี๋ยวพี่เราแยกทางกันเด้อ เราแยกทางกันเรามันวิ่งมาเดี๋ยวผมค่อยเอามา
เพื่อมันขึ้นมา
ผมขึ้นมาขึ้นมาแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยเกือบแตกโอ้โห ไปยิงมันเกือบแตกแล้วเมื่อกี้เหรอน้องชาย
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยนี่หลัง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 
เฮ้ยโอ้ยเหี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 ้ยลมผมติดโล่อีกสัตว์เอ้ย
พี่ใส่มันเกือบแตกแล้วน้องชายเมื่อกี้เซ็ต300อ่ะ
อืมมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอยู่หน้าอยู่หน้าเรา
ไกลไกลไกล
อยู่หลังพี่หลังหลังหลังแล้ว
ไหนไหน
ไอ้เหี้ยเกือบแตกโอ้โหเกือบแตกไอ้สัตว์เกือบไปเกือบไปเมื่อกี้
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยพี่ผมร่วงพี่ดีพี่ผมร่วงเด้อ
เฮ้ยมืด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 
ร่วงร่วงอะไรผมอ่ะ
มืดมืดพี่มืดพี่มืดพี่มืด
เดี๋ยวดีพี่ดี ไอ้เหี้ยติดเหี้ยอ่ะ
พี่ลงแล้วจ้าลงแล้วจ้าอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ยผมขึ้นอยู่ผมบวกกันอยู่ บวกกันอยู่
มันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว เฮ้ยมันขึ้นแล้ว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 ลงมาระวังระวังระวังมัน อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ขึ้นแล้วพี่กำลังขึ้น
โอ้ยพี่ผม
อุ้ยมันเกือบแตก
ผมว่าอย่าโลเดี๋ยวแตกเดี๋ยวว่าผมว่าไม่ได้หรอกเรายิงคมๆเนี่ย ยิงคมเดี๋ยวความยาวไม่ทันหรอกไม่ช่วยละ
เฮ้ยหลัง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 
ผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่
ไอตัวฟ้านี่มันห้าวจังวะ
ตัวฟ้ามันห้าวคนไม่ผิดด้วยนะ
เออยิงไม่ค่อยจะเข้าด้วย ดูหลังก่อนเพิ่มอ้อมหลัง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยเกือบแตกเกือบแตก
พี่เก็บที่เก็บที่มันล่วงโอ้โหเก็บไม่ทัน
เหลือเท่าไหร่ มันอยู่ไหน
มันเก็บอยู่บนนั่นมันลงไปมันไปอยู่บน
ขึ้นไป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 
เดี๋ยว300 300โอ้โห
300อยู่ไหน
โอ้โหเก็บหมดแล้ว
ฮะ
เก็บหมดแล้ว
โห
เฮ้ย หายเสียดายว่ะ ไม่เป็นไรหรอก มีแค่มือถือเฉยแหละ
ไม่มันติดมันไปติดบั๊กอยู่ตรงนั้นไง300จะขึ้นแล้ว300จะขึ้นแล้ว เอ็งอยู่บนไว้นะดูบนไว้นะ มันอยู่ไหนวะ หุยหมื่นมาเต็มเลยเหรอเราใช้หมื่นมาเพียบเลย
เออรอแล้วแหละ
รอ พี่อุดประตูไปป่ะ
อ๋อพี่แคมป์ที่นี่มันโคตรเยอะทางมันอะทางมันโคตรเยอะโอ้พี่มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ไหนมันอยู่ไหน
พี่เข้าใจเข้าใจ
พี่ลงไปล่างแล้วพี่ลงไปแล้ว อยู่ไหนวะ
นี่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บนหลัง
พี่ชายลงพี่ชายไอ้เหี้ยวางเราลงพี่ชาย
เออกันจุกไว้
เออกันพี่การผมตัวเลยที่ผมเลยโลแข็งมาผมแค่เดียวผมเกือบแตก มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่ชาย
ไหนมีไหนมีไหน
โอ้ยแตกไอ้เหี้ย
ดูไว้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  เฮ้ยนี่มันลงไปแล้วลงไปแล้ว
นี่ไง
ไหนไหนไหน ระวังนะจุกจุกไว้นะ
มันหอมมายิงผมแค่นั้นทีเดียวทีเดียวมันก็หนีเลย ไม่เข้าใจเลย
ไหนวะ พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
นี่อยู่นี่เพชรยักษ์เพชรยักษ์เพชรยักษ์อยู่เนี่ย มันเก่งจุ๊บพี่สับเนี่ย
เฮ้ยมันแล้วมันกระโดดยังไงวะมันวางไงนั่นกระโดดพี่กระโดดไม่ค่อยเป็นวะ
ผมก็เหมือนกันแหละ เรื่องเซิร์ฟเนี่ยแบกโคตรยากเลยผมบอกเลย ดูดิเนี่ยปิ้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเวียนหัวมันมีโผล่มา มันไม่กล้าขึ้นมาเลยเหรอ
เนี่ย
มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อุ้ยเกือบแตกแตกปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เร็วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วแตกแล้ว เอาพี่ชายลองมาหาพี่ชาย โอ้โหเหี้ยลงมาหาผมไอ้เหี้ยเสียตัวลงล่าง พี่ชายสู้ๆเด้อ
มืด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  เยอะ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 จะแตกจะแตกมืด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 
ใช่ไหมเอาพี่ไปบวกพี่ชายบวกเลยพี่ชายบวกเลยพี่มุดจะแตก
ระวังระวัง
บวก
ระวังระวังระวังมืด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  ระวังระวังระวัง
เอ้ยพี่ชายลงผมมุด
ลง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 
พี่ชายนี่ผมจะแตก
ลงก่อนลงก่อน
โอ้โห
โอ้โหเยอะเกิน
เอาพี่ไปไหนดีพี่
ไอ้เหี้ย
เอาพี่โค้ดป่ะโค้ดป่ะ
อะไรนะ
โค้ด
โคตรไม่ไหวไม่ไหวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อยู่ในโค้ดดีกว่าเชื่อผม
มันมีหมื่นไหม มันอู้5 6ตัวไม่ไหวหรอกโหลน้องชาย
พี่ลงแล้วพี่เร็วลงหาผมแล้ว ไม่ไหวพี่จู้หนีแม่งดิ
เดี๋ยวพี่รอยิงแม่งเลยนะ
เอาพี่ลงมาแล้วป่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ระวังแตกนะ แตกหนึ่งแตกหนึ่งใครแตกใครแตก
มันอ่ะ มัน
พี่จะแตกพี่จะแตกพี่จะแตกพี่แตกพี่แตก
ผมแตกเหมือนกัน
โอ้โหเสร็จ300กู
จบเลย เรียนโทษ
ไอเชื่อพี่แล้วมันเยอะ